สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพังน้องแบมแฟมิลี่นะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ที่ ได้มอบหญ้าสวยๆให้กับพังน้องแบมนะคะ วันนี้แม่ขวัญได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะ อยู่ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ของน้องบัวบานนะคะ วันนี้แม่ควานได้หญ้ามาให้น้องแบมนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่องน้องแบมแฟมิลี่นะคะ น้องแบมเป็นน้องช้างตกงานมาจากพัทยาจ้ะแม่จ๋า ตอนนี้น้องแบมพักอยู่ที่บ้านโคกกุงค่ะ มีน้องช้างหนึ่งเชือกนะคะ ในหมู่บ้าน วันนี้แม่ควานได้หญ้าสวยๆนะคะ มาฝากน้องนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูหญ้านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ที่ได้มอบหญ้าให้กับพังน้องแบมแฟมิลี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะแม่จ๋า ตอนนี้น้องแบมได้ทานหญ้าแล้วนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังน้องแบมแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า น้องช้างตกงานเชือกเดียวในหมู่บ้านนะคะ น้องแบมได้ทานหญ้าแล้ว ฝากติดตามน้องแบมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะแม่จ๋า